เห็นบ่เขาเจ้าต้อมน้ำต้อมน้ำให้มันมาหมองเดียว ก็พัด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 ตักขึ้นไปโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับสูงครับ
มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเครื่องจักร สมัยโบราณ ที่ใช้กันใน การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่เก่าก่อนซึ่งบ่ได้ใช้พลังงานอิหยังที่มันสิ้นเปลืองเนาะบ่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าบ่ต้องใช้พลังงานน้ำมันแต่ใช้พลังงานน้ำให้เกิดประโยชน์นะ เครื่องจักรที่เว้ามานั่นก็คือ กังหันพัดน้ำหรือทางสปป.ลาวและอยู่ในเวียดนามเพิ่นเอิ้นกันว่าลก เอิ้นกันว่าลกก็มีเอิ้นกันว่าลุกก็มีเนาะเอิ้นกันว่ากงพัดน้ำ เอิ้นกันว่าปัดน้ำก็มีเนาะก็คือกังหันเวียดนามนี่ล่ะก็อาศัย <coughs> กระแสน้ำ ในการที่สิตักน้ำ จากที่ต่ำไปใช้ในที่สูงก็คือเอาน้ำจากแม่น้ำซึ่งอยู่ต่ำกว่าที่นานี่ให้ขึ้นไปใช้ บ่อนใดสูงกงพัดน้ำนั่นก็สิมีขนาดใหญ่เนาะบ่อนใดต่ำ กงพัดน้ำนั่นก็สิมีขนาดน้อย วิธีการง่ายๆก็คือ การประดิษฐ์วิธีการประดิษฐ์กงพัดน้ำง่ายๆก็คือประดิษฐ์ให้มันเป็น กงล้อ แล้วก็ใช้พลังน้ำ ให้เกิดประโยชน์โดยที่เขาเจ้าสิกั้นแม่น้ำเนาะกั้นแม่น้ำเพื่อให้น้ำไหลลงมาทางเดียวพอน้ำไหลลงมาทางเดียวนี่ก็สิเกิดกระแส พัดให้น้ำไหลแรงแล้วก็มันก็สิพัด เอาตัวไม้ไผ่แล้วก็ ให้ตัวกงพัดน้ำก็สิหมุน ขณะที่หมุนกระบอกไม้ไผ่ที่แขวนอยู่ในกงพัดน้ำนั่นก็สิตักเอาน้ำขึ้นไปตักตักตักขึ้นไปตักขึ้นไปแล้วก็สิไปเทลงราง รางน้ำ แล้วก็ไหลไปตามท่อไม้ไผ่ที่เพิ่นได้วางไว้น้ำนั่นก็จะ น้ำนั่นก็สิไหล ไปตามท่อไปตามไร่ตามนา ก็สิเปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ตักน้ำจากที่ต่ำขึ้นไปใช้ในที่สูงโดยที่บ่ได้ใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองบ่ได้เสียค่าไฟบ่ได้เสียค่าน้ำมันนะแต่เพียงแต่การประดิษฐ์และการรู้จักปรับเปลี่ยน วิธี โดยที่เอาการไหลของกระแสน้ำนั้น มาเฮ็ด ให้เป็นพลังงานในการหมุน กงล้อหรือว่ากังหันเวียดนาม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องได้ไปเบิ่งกันเนาะกังหันเวียดนามนี่ก็สิมีใช้อยู่ในลาวอยู่ในเวียดนามแต่ก่อนเมืองไทยเราก็ใช้คือกันแต่เดี๋ยวนี้แทบสิบ่เห็นแล้วล่ะนะนวัตกรรมที่ใช้ กังหันวิดน้ำนี่เดี๋ยวนี้ก็สิมีแต่สูบน้ำขึ้นไปใส่ ใช้พลังงานจากน้ำมันเนาะบางบ่อนก็ใช้พลังงานไฟฟ้าดูดน้ำขึ้นไปใช้เลย แต่อยู่ในเวียดนามอยู่ในลาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คนไทย คนลาวเราอาศัยอยู่นะ ซึ่งคนชาติพันธุ์เรานี่ก็สิชำนาญในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นยังใช้กังหันวิดน้ำหรือกงพัดน้ำนี่อยู่ เนาะ ตาม สายแม่น้ำนะที่ ชนชาติพันธุ์ไทกะไดเรานี่ตั้งถิ่นฐานอยู่ก็สิมีพวกกงพัดน้ำอยู่ตามสายน้ำเห็นแล้วก็ งามเนาะเห็นแล้วก็งาม แล้วก็ทึ่งในภูมิปัญญา ของบรรพบุรุษที่ได้พากันเฮ็ดกันสร้างเอาไว้ก็มื้อนี้ก็สิได้พาพี่น้องไปเบิ่งกงพัดน้ำตามอยู่ตามสายน้ำ ซึ่งคลิปที่สิให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ก็สิอยู่ในสปป.ลาวในแขวงหัวพันสปป.ลาวแล้วก็อยู่ใน เขตของเวียดนามเหนือซึ่งสิเป็นบ้านคนกลุ่มไทกะไดเรานี่ล่ะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบัดนี้
กักน้ำทั้งหมด กักไว้มันไหล ไหลเข้ามาหอมนี่ ตัวนี้ก็สิหมุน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  หมุนแล้วก็ตัวกระบอกน้ำมันนะกระบอกก็สิตักน้ำขึ้นเห็นบ่ ตัวกระบอกตักน้ำขึ้น ตักน้ำขึ้นมาใส่ห้างอัน ห้างนั่นก็สิเจาะรูไว้กลางหนึ่งกลางนั่นก็สิเอาใส่ท่อลงมา ตัวนี้ก็สิตักน้ำแล้วก็สิมาเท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 ลงห้าง ห้างก็สิเจาะรูไว้เห็นบ่ เจาะรูน้ำก็สิไหลไหล มีสี่อันอยู่นี่นะ กงบ้านหน้าต่างมีอยู่สี่อัน กงพัดน้ำบ้านหน้าต่างมีสี่อันก็สิพาไปเบิ่ง เห็นบ่ ตักน้ำใส่ตักตัก คักเลยอะลูกนี่ ทำงานของมันเห็นบ่ วิธีการของมัน ใส่ห้างใหม่น่ะตัวห้างใหม่ก็สิมีรูเจาะ มาใส่ตัวนี้มันไหลไปท่อ เห็นบ่ น้ำจากพุ่นเห็นบ่ น้ำจากพุ่นมัน นี่น้ำมันเอาเพิ่นก็สิเอาใส่ท่อมา ท่อใส่ท่อเนี่ยเป็นเจาะรู เจาะรูใต้ห้างนี่ น้ำก็สิไหลลงมาท่อ ท่อก็สิไหลปุ๊บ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 ลงมานี่ ลงมาลงมาแล้วก็เอามาใส่นา ตรงนี้ก็สิพัดน้ำเห็นบ่ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ นั่นล่ะ กระบอกไม้ไผ่สิตักน้ำตักน้ำขึ้นมา เห็นบ่ ลงไปก็ตัก ตักแล้วเอาขึ้นมา นะ ขึ้นลงไปก็ตัก งามดีอีหลี เป็นแบบดั้งเดิมเลยเนาะไม้ไผ่ก็เป็นไม้ไผ่ห้างก็เป็นห้างแบบเก่าๆอยู่เลย บรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะที่บ้านบอน บ้านบอน ตำบลเย็นหน้า เมืองเติงเซื่อง จังหวัดเหงอาน ประเทศเวียดนามเป็นบ้านซุ่มส้นชาติพันธุ์ไทยลาวเฮานี่ล่ะเป็นบ้านไต้เมยไต้เสี่ยงเนาะเพิ่นเอิ้นไต้เสี่ยงหรือว่าไต้เมือง อันเดียวกันนั่นล่ะไต้เสี่ยงหรือว่าไต้เมือง เพิ่นเว้าภาษาตระกูลไทยลาวน่ะดังที่แม่เฒ่าโลกานั่นเว้าอยู่น่ะ เว้าให้ฟังอะนะ พุ่นน่ะน้ำมันก็ไหลไปพุ่นน่ะ โอ้ยมันไหล เอาน้ำไปใส่นานะมีท่อต่อไป ต่อไปต่อไป งามคักเลย พุ่นน่ะ งาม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 แท้ๆเลย พุ่นน่ะป๊าดลุกหลายลุกตามสายน้ำ ตัวนี้พัดไวคัก เอิ่นกงพัดน้ำก็ได้เด้ ตัวไหนมันสิตักเนาะต้นกระบอกไม้ไผ่เนาะ กระบอกไม้ไผ่ตักตักตักขึ้นมามาใส่ห้างนี่ ไหลออกมาพุ่น พุ่นนะมีสองอัน ตัวนั้นเป็นสายเหรอเนาะตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นใส่เป็นสายเนาะ ที่นะ โอ้น้ำไหล พุ่น ต่อออกไปพุ่น พุ่นนะ เออเออ โอ้ คักๆเลยเบิ่ง เป็นน้ำที่ว่ามีกงพัดน้ำหลายอีหลีกำลังเฮ็ดงานกันอย่างก็ยังขันแข็งเลย กงพัดน้ำที่บ้าน นครเนาะ กงพัดน้ำบ้านนครมีประมาณ30อันนี่แหละ พุ่นนะ ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ นี่น่าสิเป็นน้ำ ก้อนะหรือว่าแม่นซั่นก็เป็นน้ำหลวงเนาะ เป็นน้ำหลวงล่ะคิดว่า โอ้งามคักเลยตัวนี้นะ หมอนี่บ่ลงมานำเว้ยมานำกันนะบ่ลงมาเว้ย งามขนาดเลย ตัวกงพัดน้ำ แต่เก่าเพิ่นใส่ไม้ไผ่ได้เลยนี่เพิ่นใส่ท่อเอา ใส่ท่อขึ้นไปละ เห็นบ่ ใส่ท่อ อันอยู่ฝน โอ้ยบ่มาเว้ยสิถ่ายรูปให้แม่ สิถ่ายรูปให้แม่ ถ่ายบ่ ฮะ ฮวก เอาเลย พุ่นน่ะ เอาน้ำมาใส่น้ำน้อยๆหนึ่งเนาะน้ำบ่หลายนะ น้ำกำลังได้เข้ามาได้น้อยเดียว ลุก ไปแค่นี้แหละถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง ไปสอนเนื้อเลอเนาะสอนปลา สอนปลาแล้ว ปลาเลย เบิ่งในเพิ่นได้ปลาเลย โอ้ปลา นี่ดอกเนาะ
ปลาดีนะ ปลาดีปะ
ฮะ
ปลาดี
โอ้ปลาดี ไปหน้าเนาะ ครับ เบิ่งตัวพัดนี่ งามเนาะตัวพัดนี่เนาะ โอ้งามเว้ย ธรรมชาติงามเนาะ น้ำนี่บ่ได้ใส่อหย่างเลยบ่ได้ใส่น้ำมันเลย บ่ได้ใส่น้ำมัน บ้านม่องเนาะม่องใส่ม่องนี่วะ ฮะ มอง มอง เป็นมองมองวะนะ เออบ้านมองเนาะ เป็นมองเป็นมอง โอ้นะ ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี ไปะเฮา พอละเฮา มาเบิ่ง ลุกหรือว่ากงพัดน้ำหรือว่าพัดเนาะอยู่นี่เอิ้นพัดเนาะ ปัดวะ ปัด คักแท้คักว่าเลยอยู่นี่ ฮะ เออตำบลขมวนเนาะ เออเขาเลี้ยงมอนเขาเอามาทิ้งนะ พูดนะ โอ้ยำหน้าคือสีงามเพิ่นวะ เนาะ ยำเกี่ยวเข่าเนี่ยเนาะ เพราะว่าทำเลมันดี ตัวนั้นไปสูงคักเนาะคุณนะ ไม้ไผ่ตัวนั้นนะ ไม้ไผ่ตัวนี้ไป เออ พี่ต่อมาพี่มาพี่มาพี่ ไปตัวพูน พูนตัวพูน พัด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 แล้วเอาไป พัดน้ำแล้วเอาไป เออ